บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC วันนี้ผมก็มาคุมงานนะครับผม มาดูงานว่าเรียบร้อยหรือเปล่า ดีเปล่าดีดี งานดีมากครับ FC เช็ดทัวร์ลงสักหน่อยนึงนะ
ก็ได้คอยก็จะถ่ายเจ้าเลยแหละ
ไหน FC เอาจริงเลย
ตัวลงตัวเองป่ะ
เอาจริงนะเนาะค่อยคนจริงเนาะ
ใจดูสิ ว่าไปนะ FC ผมก็ทำกันนะครับผม
แล้วแต่เจ้า
นี่
เดี๋ยวเขาดูก่อน ต้องชวนทีมหาเยอะๆตอนที่หาทำอ่ะ
ทำเอา ทำเราอ่ะ
นี่เจ้าจะได้อยู่ในฟิล์มว่าเจ้าทำอยู่
ถ่ายดิ ไม่ใช่ว่า จะว่าถ่ายแต่ตอนที่ไม่ทำนะ
นี่แหละถ่ายตอนทำนี่แหละ ถ่ายทั้งตอนทำและตอนไม่ทำ โอ้ยวิ่งช้าเจ้าก็ กดไกลๆก็ไม่เนาะ
ขอจองงานก้อยเลยเพราะว่าก้าวบอกว่า
พอพอละ
จองกระบะเลย
พอป่ะ
พอก่อนพอก่อน
พอแล้วมันเยอะ โอเคเนาะ
ตายแล้ว
ว่าที่ออกพร้อม
เออ
โอ้โหอะไรในถนัดเนาะ
เอาตาเลย ตาฟังเลย ฟังเลย
ฮะ
เหล็กอะ
เดี๋ยวเราจิ้มลงไปทีหลังก็ได้
ที่งองอล่างมันไม่งอเลยบ่
ไม่ได้โดนแต่เมื่อยเนาะได้งอข้างล่างเราทำเล็กงอเป็นไม่เล็กจิ้มลงไปก็ได้
เออต้องงอ งอมัน เดี๋ยวมันลมพัดไปยุ่งนะ
ถูมานะพี่ก่อน นี่ก็อะไรลองดู มันยาว เนาะ นี่มันจะไม่ปวดหลังนะนี่
ไม่ ไม่ตาใคร
นะลองดูดิ
ตาใครนี่
อยากช่างอยากที่เดมี
ไม่มีตาเจ็ดไง อ๋อไอ้ลูกเจ็ดเหรอ
มันคือมันอยากลงนี่แหละ
โอ้มันจะเกะกะ
จบ
พอแล้วพี่เราจะเอาน้ำมา
ฮะโหตั้งไงเลย
บ่ได้เกียงเนี่ย นะลืมกด
โอ้
โอ้ยอ่ะ ตากเลยพี่น้อง
คิวรถมาที่มือ
ด้วยว่าเนาะ ความแน่ ตัว เป็นทีครับเป็น
รอดี ดีรอ ต่อไปต่อนะฮะ ต่อเลยบ่
ต่อไป
เออ ต่อไปนี่ต่อแล้ว
เออพื้น
เออ
อ่า
เออ
ใช่แล้วออกตุ่ม
ทำกี่คือพัง
พลัง
พลังบอก
มีด้วยเหรอ3 ทีคือทาง
ผมช่วยนิดๆหน่อยๆ
พอไป
เอารู้ไหมมันถวายคู่เลย
ผู้มันแตก
นี่มันทำเริ่มเสียอะไรคู่ไหนแบบ
มันแตกอันนี้ก็ใช่บอก
ไม่รู้ จะใช้เลยขอทำเอาไว้
ครับ
ถ้าไม่เอารองเท้าบูทเข้ามาจะไหม
เอามาอยู่
ไม่เอามาใส่น่ะ
เดี๋ยวเอามาใส่อยู่ว่ะ
ช่วยเขาทำน่ะ
ปาก
กล้องใครเนี่ยตั้งไกลจัง
เราชอบไกลๆ
เริ่มเทแล้ว
สู้ๆจ้ะ นะ
เทปูนแล้วค่ะทุกคน
โอ้ย ไม่ได้ผมคิดอยู่ คิดว่าไว้ทำนี้ว่ะ
ผมแค่คิดก็ทำแล้ว
เออเอ้ย
เมื่อกี้ผมคิดพอดีเลย
คิดได้ไงนี่ ไม่น่าคิดเลยมันยากกว่าเยอะเลย โอเคนะครับผม FC โอ้ย นี่ก็เริ่มเทพื้นแล้วนะครับผม วันนี้งานเรา ใช้วิธีการเสียบเหล็กใส่ฐานนะครับ FC แล้วก็ค่อยเชื่อมใส่โครง ห้องน้ำเอานะครับผม
ห้องอยู่บนที่เก่าอ่ะ
เดี๋ยวเราเทพื้นก่อนนะ FC
เออ
แล้วก็ฝังเหล็กไว้นะครับผม
ไม่เป็นไรเราไปซื้ออยู่คนโทงนี่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวยายเสียก็
ให้พอซื้อเอา พอ ให้พอซื้อใหม่เนาะ พอในเพิ่มหนึ่งสอบ นะครับผม นะครับคือก็มาช่วยคนไม้คนละมือนะ FC นะครับคุณแม่มาก็ช่วยเลยนะครับ FC นะ มาเจหวานข้าวนะครับผม เออ นี่แหละ เขาว่าของแท้
มาไปวางข้าวบอก มาแต่บ้านข้าว
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม FC รอครับ สวัสดีครับ